สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ วันนี้พี่การจะมาพยากรณ์ประจำวันที่1ถึง15 พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวพี่การสับไพ่ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะ ขอไพ่ดีๆให้ชาวราศีมีนหน่อยนะคะ ไพ่สรุป3ใบนะคะ แอบเป็นห่วงชาวราศีมีนนะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาส่องดวงราศีมีนกันดีกว่านะคะ ผ่านไพ่กันนะ โอเคพี่การเลือกไพ่ครบแล้ว เพราะว่าเห็นปักที่แล้วนี่เหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยใจเหนื่อยกายนะ โอเค ชาวราศีมีนคะ นี่คือไพ่ของคุณประจำวันที่1ถึง15 พฤศจิกายนค่ะ ไพ่ใบแรกนะ โอ้โห ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็ King of Swords เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะprotect ตัวเองเต็มที่นะ เดือนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณจะ เขาเรียกว่าอะไร ป้องกันตัวเองเต็มที่อ่ะ ไพ่ King of Swords หมายถึงไพ่นักสู้นะคะ คุณมีค่อนข้างที่จะ มีจิตใจของนักสู้ขึ้นมาเลยแหละนะคะ ในช่วงนี้นะ พร้อมที่จะเจอทุกปัญหาเลย เห็นราชาคนนี้ไหมเขาถือดาบรอเลย แล้วแบบใครจะมาก็มาสิ อะไรประมาณนี้ ปัญหาต่างๆ ฉันไม่กลัวนะคะ เดือนนี้คุณมีพลังใจเต็มที่ในการต่อสู้นะ ไพ่ Justice นะคะ ไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ ดาบ เห็นไหม ผู้ชายถือดาบ ผู้หญิงถือดาบ ไพ่2ใบนี้นะคะ ถ้ามารวมกัน บอกได้เลยว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณทำดี ในช่วงนี้สิ่งดีๆจะเข้ามาตอบแทนคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่เคยหลงทางพลาดพลั้งไปเดือนนี้ก็เป็นช่วงที่คุณ จะได้รับสิ่งนั้น แต่ก็ดีแล้วแหละนะคะ อะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไร ชดใช้เคลียร์จบ เราก็จะได้เริ่มบทบาทใหม่ชีวิต chapter ใหม่นะคะ บทใหม่ของชีวิตนะ ดูไพ่ใบต่อไปสิคะ The Star นะ เป็นไพ่แห่งความหวัง เป็นไพ่แห่งความศรัทธานะคะ เดือนนี้ รู้สึกว่าปัญหาต่างๆในชีวิตของชาวราศีมีน คุณจะมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์บ้างแล้วนะคะ เป็นความหวัง เป็นความคิดที่คุณอาจจะทุกข์ คนเรานะ ถ้าเกิดว่าทุกข์มาถึงจุดหนึ่งอะ สมองของเรามันจะป้องกันตัวเองนะคะ มันจะมีแว็บหนึ่งอะที่คุณคิดถึงสิ่งที่สามารถแก้ปัญหาได้ขึ้นมานะคะ ไพ่ The Star ใบนี้ก็เป็นไพ่แห่งความหวังความศรัทธาอีกใบหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตคุณนะ บางคนอาจจะเคยพังทลายมาก่อนคือเคยจบมาก่อนนะคะ แต่การจบในครั้งนี้นะ มันไม่ได้ทำให้คุณแบบ ท้อแท้เลย คุณมีพลังในการต่อสู้มากขึ้นด้วยซ้ำ คนเราถ้าเคยเจอปัญหาอะไรหนักๆมาแล้วนะคะ ปัญหาต่างๆอื่นๆเข้ามาคุณก็ไม่กลัวแล้ว เพราะว่าไพ่ King of Swords เขาเป็นถึงราชาแล้วไง เขาผ่าน1ดาบ2ดาบ3ดาบมาแล้ว คุณผ่านทุกปัญหามาแล้วนะคะ ชาวราศีมีน ไม่ว่า บ้านจะถล่มชีวิตจะพังทลายนะ คุณรับได้ คุณสู้ไหวนะคะ เขาเรียกว่าปักนี้เป็นปักที่คุณมีพลังใจค่อนข้างดีนะคะ นะเห็นไหม Justice มาพร้อม The Devil นะคะ อย่างที่พี่กันบอกทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราทำดีเราก็รับสิ่งดีๆตอบแทนไป แต่ถ้าเกิดเคยพลาดพลั้งอะไรมา ผลที่มันเกิดขึ้นมาก็จงยอมรับ พอเรายอมรับแล้ว เราก็แก้ไขอย่าให้มันเกิดขึ้นซ้ำนะคะ แล้วก็เดินไปในทางที่ถูกที่ควรเนาะ7คทา ปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ เดือนนี้ก็ค่อนข้างเยอะยังเยอะเหมือนเดิม แต่รู้สึกว่าในด้านของความรู้สึกความคิดของคุณ คุณไม่ได้เศร้าหมองทุกข์ใจมากมายเหมือนปักที่ผ่านมา ปักที่ผ่านมานี่โอ้โห ไพ่ทุกข์ ไพ่นอนไม่หลับ ไพ่เครียดขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แต่ปักนี้รู้สึกว่า คุณจะค่อนข้างมีแรงต่อสู้นะ ไพ่7คทาเนี่ยเห็นไหม ผู้ชายคนนี้นะคะ เขายืนอยู่บนหน้าผาไม้คทาข้างล่างนี้เป็นเหมือนอุปสรรคปัญหาที่เขาต้องเผชิญ แต่เห็นไหมเขาทำอะไร เขาถือไม้ขึ้นมาสู้ เดือนนี้ชาวราศีมีนสู้ให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะมองเห็นทางออก คุณจะมีแสงสว่าง มีแสงสว่างเล็กๆนะคะ โผล่มาเห็นไหม ไพ่9เหรียญ ไพ่9เหรียญหมายถึงว่าเดือนนี้คุณไม่ได้เอาความสุขไปผูกไว้ที่ขาใคร คุณจะมีความสุขด้วยตัวคุณเองนะคะ เหมือนคุณจะพลิกความคิด เปิดโอกาสให้ตัวเองมีความสุขนะคะ ไม่ได้แบบ ไปอะไรนะ เขาเรียกว่าไปมีความสุขอยู่กับคนอื่น เห็นคนอื่นมีความสุข คุณถึงจะมีความสุขนะคะ ไปผูกไว้กับขาเขา แต่เดือนนี้เหมือนว่า คุณจะเปลี่ยนแล้วนะคะ ความสุขอยู่ที่ตัวคุณ คุณทำของคุณเองได้นะคะ ไพ่ใบต่อไป มันก็มีบ้างแล้วเนาะ The Hangman นะคะ The Hangman มาพร้อมกับ The Tower ปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นไพ่แถวแรกคือปัญหาอุปสรรคที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว คุณก็จะมีแวบๆบ้าง แวบๆคิดถึงมัน คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึง ปัญหาต่างๆที่มันยังหาทางออกไม่ได้ในตอนนี้ แต่ พี่การมองว่าเดือนนี้คุณจะไม่ค่อย เครียด ไม่ค่อยหนัก ไม่ค่อยทุกข์เหมือนที่ผ่านมา เพราะว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ มันไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ สิ่งที่เราจะแก้ไขได้ก็คือเราจะทำยังไงต่อไปนะคะ เพราะว่าอะไรที่มัน เกิดขึ้นแล้วจบแล้วมันก็คือจบนะคะ นะไพ่9เหรียญมาพร้อมไพ่ King of Pentacles นะคะในช่วงเดือนนี้นะชาวราศีมีนอาจจะหายใจหายคอไม่ได้บ้างช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยหนักท้อนะคะไหนจะปัญหาครอบครัวปัญหาความสัมพันธ์ปัญหาเรื่องการเงินเข้ามารุมคุณไม่หยุดเดือนนี้ปัญหามันยังอยู่แต่ว่าคุณสามารถเคลียร์ได้เหมือนว่าการเงินของคุณจะโปรมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะคะ9เหรียญมาพร้อมกับคิงถือเหรียญนะคะคุณจะหายใจได้คล่องขึ้นนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินเนาะในเดือนนี้นะคะไพ่ King of Wands นะไพ่ King of Wands เป็นไพ่ราชาถือคทานะคะคุณก็ยังจะมีความรับผิดชอบสูงอยู่เหมือนเดิมแหละแต่บอกเลยถ้าเป็น King เนี่ย คุณเคลียร์ได้คุณทำได้นะคะชาวราศีมีนโอ้ค่อนข้างที่จะ ออกมาดีกว่าปักที่แล้วเยอะมากดีใจด้วยนะคะดูไพ่สรุปของคุณกันนะนั่นเห็นไหม4คทาปัญหาต่างๆในช่วงที่ผ่านมานะคะเหมือนจะได้รับการแก้ไข คุณจะ เขาเรียกว่าอะไรชีวิตเริ่มมั่นคงขึ้นบางคนที่เหนื่อยทุกข์ยากเรื่องการเงินช่วงนี้การเงินคุณดีขึ้นนะคะเริ่มมีเงินติดกระเป๋าอยู่กระเป๋ามากขึ้นความสัมพันธ์ต่างๆที่มันคลอนแคลน สั่นไหวอ่อนเขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างอ่อนแอมันก็จะเริ่มเข้มแข็งขึ้นนะคะไพ่ King of Cup ไพ่แห่งความเขาเรียกว่าอะไรความคิดความอ่านของคุณน่ะเดือนนี้คุณเป็น King ไพ่ King มาถึง3ใบ King One King ถือดาบ King ถือถ้วยเดือนนี้ชาวราศีมีนจะมีสติมากขึ้นในการแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตเหมือนคุณตกผลึกแล้วนะคะอะไรที่คุณเคยเจอมันหนักหนาที่สุดแหละ ตอนนี้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาคุณไม่กลัวนะคะคุณตกผลึกความคิดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูไพ่ใบสุดท้ายนะพี่กันงงมากคือไพ่ปูมาดีมากแต่ไพ่ใบสุดท้ายคุณนะคะก็ยังเป็น9ดาบอยู่ก็หมายถึงว่าปัญหาต่างๆที่มันยังคาราคาซังปัญหาหนี้สินปัญหาที่มันยังรุมเร้าอยู่มันก็ค่อนข้างเคลียร์ไปได้ในบางส่วนแต่ว่ามันก็ยังอยู่นะมันยังไม่จบนะคะในปักนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าปัญหาต่างๆมันก็ไม่ได้เคลียร์ได้รวดเร็วขนาดนั้นนี่ปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องการเงินแต่ว่าพี่การมองว่ามันน่าจะดีกว่าปักที่ผ่านมาแน่นอนนะคะคุณไม่ได้เครียดมากเหมือนคุณมีสติมากขึ้นในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะแวบๆอาจจะเผลอไปแบบเครียดบ้างทุกข์บ้างแต่ว่าเดือนนี้บอกได้เลยว่า มันเป็นเดือนที่คุณจะพลิกชีวิตนะคุณลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วชีวิตคุณมันจะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าไพ่เดอะสตาร์มาก็หมายความว่าคุณอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างแล้วแหละว่าปัญหานี้คุณจะแก้ยังไงหรือคุณจะเดินยังไงนะคะโอเคนะ ของชาวราศีมีนก็ประมาณนี้แหละนะคะพี่กันขอจบ คำพยากรณ์เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ